รายงานการจัดการเรียนการสอน เพื่อส่งเสริมประสิทธิภาพการจัดการเรียนการสอนของสถานศึกษา ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โรงเรียนนาเพียงสว่างวิทยานุกูล สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขตหนึ่ง โรงเรียนนาเพียงสว่างวิทยานุกูล เป็นโรงเรียนในโครงการพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี จัดการศึกษาตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่สอง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม โดยมีเขตพื้นที่บริการจำนวน ห้า หมู่บ้าน ได้แก่ บ้านนาเพียงใหม่ บ้านนาเพียงเก่า บ้านโคกอ่าง บ้านศรีคงคำ และบ้านซ่งเต่า มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวนทั้งสิ้น สามสิบสอง คน จำนวนนักเรียนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สี่ร้อยแปดสิบห้า คน ปัจจุบันบริหารงานโดย นายสราวุธ ภาเสน่ห์ ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน นายวัชราบุญทวี ตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนนาเพียงสว่างวิทยานุกูล ได้จัดการเรียนการสอนในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โดยใช้กระบวนการบริหารจัดการให้เข้ากับสถานการณ์ และให้เป็นไปตามนโยบาย มาตรการการเฝ้าระวัง ป้องกัน และควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โดยมีมติจากที่ประชุมร่วมกับภาคีสี่ฝ่าย ให้จัดการเรียนรู้ในรูปแบบผสมผสาน สอง รูปแบบ คือ รูปแบบ on hand และรูปแบบออนไลน์ การจัดการเรียนการสอนในรูปแบบ on hand นั้น เนื่องจากสภาพบริบทความเป็นอยู่ของนักเรียนส่วนใหญ่ ไม่สามารถเข้าถึงระบบอินเทอร์เน็ตได้ครบทุกคน และมีการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ ในบางส่วนที่มีความพร้อม ทั้งครู นักเรียน และผู้ปกครอง ในการจัดการเรียนการสอนในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ทางโรงเรียนได้มีการดำเนินการดังนี้ การปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา และการดำเนินการจัดการเรียนการสอน โดยแบ่งออกเป็นสองระดับ คือ ระดับปฐมวัย และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ระดับปฐมวัย ทางโรงเรียนได้ออกแบบและจัดประสบการณ์ ในรูปแบบการเรียนรู้ที่หลากหลาย สอดแทรกในวิถีชีวิตของเด็ก จัดจำนวนชั่วโมงให้เหมาะสมตามวัย โดยใช้รูปแบบ on hand จัดกิจกรรมหลักที่เน้นการบูรณาการ และวิถีชีวิตประจำวันที่บ้านเด็ก เช่น การเคลื่อนไหวร่างกาย การออกกำลังกาย การทำงานบ้าน เป็นต้น อีกทั้งยังจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning ให้นักเรียนได้เรียนรู้ด้วยตนเองร่วมกับผู้ปกครอง มีการทำความเข้าใจกับผู้ปกครองในการมีส่วนร่วมและวางแผนในการจัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยจัดเนื้อหาที่จำเป็นเป็นรายวิชาเฉพาะ และจัดเนื้อหาอื่นๆเป็นรายวิชาบูรณาการ ได้แก่ ระดับประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม จัดรายวิชาภาษาไทย และวิชาคณิตศาสตร์ เน้นการอ่านออกเขียนได้ ใช้ภาษาเป็น และคิดคำนวณได้ ระดับประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก โดยยืดหยุ่น ห้า กลุ่มสาระการเรียนรู้เป็นรายวิชาหลัก ได้แก่ ภาษาไทย คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ สังคมศึกษา และภาษาต่างประเทศ ส่วนรายวิชาอื่นๆนั้นจัดเป็นวิชาบูรณาการ และในระดับมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม จัดให้เรียนรายวิชาพื้นฐานเป็นหลัก ได้แก่ ภาษาไทย คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และภาษาต่างประเทศ ในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้จัดการเรียนการสอนตามตัวชี้วัดที่ต้องรู้ให้ครบถ้วน และตัวชี้วัดที่ควรรู้ โดยการบูรณาการในวิถีชีวิตของผู้เรียน ปรับเวลาเรียนให้เหมาะสม มีครูและผู้ปกครอง ร่วมกันส่งเสริมพัฒนาการการเรียนรู้ของผู้เรียน การดำเนินการวัดผลและประเมินผล ทางโรงเรียนได้กำหนดแนวทางในการวัดผลและประเมินผล การจัดการเรียนรู้ด้วยวิธีการที่หลากหลาย ตามความเหมาะสม โดยคำนึงถึงคุณภาพของผู้เรียนเป็นสำคัญ ดังนี้ ระดับปฐมวัย มีการประเมินพัฒนาการเด็ก ร่วมกันระหว่างครูและผู้ปกครอง ให้เชื่อมโยงกับรูปแบบ on hand ประเมินตามความจำเป็น และเหมาะสมตามสภาพของบริบท ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีการเก็บคะแนนระหว่างภาค โดยการประเมินจากกิจกรรมการเรียนรู้ที่ครูจัดขึ้น จากการจัดส่งใบงานให้กับนักเรียน ประเมินหลักฐานการเรียนรู้ ตรวจสอบภาระชิ้นงานที่มอบหมายให้ผู้เรียนปฏิบัติ คะแนนปลายภาคและปลายปี พิจารณาจากแฟ้มสะสมผลงาน ชิ้นงานของนักเรียน การทดสอบที่ครูจัดส่งให้กับนักเรียน ทั้งในรูปแบบ on hand และออนไลน์ รวมถึงการสัมภาษณ์นักเรียนและผู้ปกครอง ผลจากการดำเนินการจัดการเรียนการสอนที่ผ่านมา ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิ สิบเก้า ครูผู้สอนได้จัดทำรายงานการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบ on hand และออนไลน์ มีผลการดำเนินงาน ดังนี้ ระดับประถมวัย เข้าเรียนในรูปแบบ on hand คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย ระดับประถมศึกษา เข้าเรียนในรูปแบบ on hand คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสอง และระดับมัธยมศึกษาตอนต้น เข้าเรียนในรูปแบบ on hand คิดเป็นร้อยละ หกสิบแปด และเข้าเรียนในรูปแบบออนไลน์ คิดเป็นร้อยละ สามสิบสอง ปัญหาและอุปสรรคที่พบ หนึ่ง นักเรียนบางส่วนทำใบงาน แบบฝึกหัด และชิ้นงานได้ไม่ครบถ้วน สอง นักเรียนไม่มีสมาธิในการเรียนเป็นเวลานาน สาม นักเรียนบางส่วนขาดทักษะการเรียนรู้ด้วยตนเอง และ สี่ นักเรียนขาดความพร้อม ด้านอุปกรณ์ เทคโนโลยี และสัญญาณอินเทอร์เน็ต ในการจัดการเรียนรู้แบบออนไลน์
นักเรียนเห็นหน้าจอที่ครูทำตอนนี้ไหมคะ
ข้อเสนอแนะ ทางโรงเรียนอยากให้มีแหล่งเรียนรู้ออนไลน์
เห็นหน้าจอ PowerPoint ไหม
ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ที่รวบรวมคลังสื่อ
เห็นตอนนี้หมุนเป็น
ใบงาน
PowerPoint ใช่ไหมคะ
ใบความรู้ ที่สอดคล้องตามมาตรฐานและตัวชี้วัดในทุกระดับชั้น ตามหลักสูตร
ทีนี้
เพื่อเป็นแนวทาง
หน้าจอที่ครูแชร์ไว้
ให้ครูสามารถนำมาปรับใช้ในการจัดการเรียนการสอนได้ จากการดำเนินการจัดการเรียนการสอนในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ที่ผ่านมา ทางโรงเรียนได้มีการสรุปผลและนำข้อมูลมาใช้ในการวางแผน ปรับปรุง และแก้ไขอย่างต่อเนื่อง เพื่อเป้าหมายในการพัฒนาคุณภาพและศักยภาพของผู้เรียนต่อไป โรงเรียนนาเพียงสว่างวิทยานุกูล ขอขอบพระคุณคณะกรรมการนิเทศ ติดตาม การจัดการเรียนการสอน เพื่อส่งเสริมประสิทธิภาพ การจัดการเรียนการสอนของสถานศึกษา ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ทุกท่าน ขอขอบพระคุณค่ะ